สิทธิ์วันนี้ครับศึกมวยมันสนั่นเมืองเอ๊ะ นี่ก็หกโมงกว่าแล้วเดี๋ยวหกโมงครึ่งก็จะมีการชั่งน้ำหนักนะคู่มวยนี้น่าจะอยู่ครบนะ อ่ะเดี๋ยวไปรอดูคู่มวยนักนักมวยยังไม่มีสอบเลยนะ วันนี้น่าจะไม่ให้สอบนะวันนี้น่าจะชั่งจริงแล้วก็ช่อง ทู โฟร์ ยู สี่ คู่แล้วก็ติดตามทางแอปพลายทีวีสี่คู่นะมวยเริ่มชกก็หกโมงเป็นต้นไปหรือว่า สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.จากเวทีมวยรังสิตศึกมวยมันสนั่นเมืองของเพชรยินดีครับ หน้าตาช่างครับเพชรไทยแลนด์ร้อยยี่สิบสี่ วันนี้เจอกับเดชชัยยานะครับ หน้าอีกสักครั้งมั้งนี่
ยี่สิบสี่จุดสี่
อ่ะมา ร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ครับนี่ครับอ่ะมารุ่งวิทยา วันนี้ เจอกับฤทธิพันธ์ เลยนี่ครับ รุ่งวิทยาร้อยสิบสี่ไอ้ร้อยสิบสาม รุ่งวิทยาร้อยสิบสาม สิบสามจุด หกอ่ะ
อ่ะ
ร้อยสิบสามจุดหก นี่ก็เจอกับฤทธิพันธ์ครับร้อยสิบสี่ อ่านี่ ชื่ออะไร อ่ะให้พี่น้อยไป ขึ้นเลย
โอ้ย
น้อย อ่า
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีครับ
ร้อยสิบจุดเจ็ด
ร้อยสิบจุดเจ็ดครับสิงห์บุรีมา วันนี้ร้อยสิบเอ็ด โคชิ
ครับ
โคชิสีเสื้ออะไรวันนี้
โกชิ
โคชิร้อยแปด มาร้อยแปดจุด สอง อ่าร้อยแปดจุดสอง
อ่า ขวดได้ขวดได้ลองดู
อ่าทั้ง ทั้งกางเกงนะ
อ่า
ดู
โอเค
เดิน
โอเค
อ่ะผ่านฉลุยครับถอดกางเกงในผ่านเลย เอามา นี่ชื่ออะไร อ่ะ
ซุปเปอร์บอล
สุวรรณคู่ชกคู่ชกโคชินะครับนี่เอา เนี่ยคู่ชกโคชิเอา ซุปเปอร์บอลร้อยแปด ร้อยเก้า
ร้อยเก้าจุดห้าร้อยหนึ่งจุดห้า
เก้าจุดห้านะครับ อ่า
ไปแล้วไปอยู่
นี่ครับนี่ครับบรรยากาศ มาเลยครับมาเลยนักมวยมาเลยอ่า อ่ะเพชรศรี ร้อยสิบเอ็ด
เพชรสิริ ร้อยสิบเอ็ดจุดสอง
ร้อย อ่ะลดจุดสองครับวันนี้ก็เจอกับสิงห์บุรี
ลดจุดสองลูก
เอามาต่อเลย
ไป
มา
เขมรขาว
เอาให้พี่น้อยเลย
ยอดธนนชัย
อ่ะคู่แรกครับร้อยหกปอนด์นี่ยอดธนนชัยวันนี้เจอกับบิ๊กบอสครับร้อยหกนะฮะ
เอ้าทำไมมันเป็นไอ้นี่อ่ะ
มาร้อยหกจุด จุดหก
ร้อยหกจุด ร้อยหกจุดห้าจุดห้า
เอาเอาร้อยหกจุดห้าครับยอดธนนชัย
เดี๋ยวไป
มาผู้ช่วยมาแล้วมา ชุเพชรนิรันดร์ ร้อยสามสิบวันนี้ พี่น้อย
อ่ะ
มาเลย
ผมถามว่าเราซิ่ง
อืมนี่แหละวันนี้ได้ซิ่งแน่ได้ไล่รำซิ่งแน่วันนี้
เออ
เอาเพชรนิรันดร์ครับ
เมื่อกี้ไม่เป็นไรหรอกมันหลักศูนย์
นี่นี่หน่อยมาเลยอ่ะเพชรนิรันดร์ครับร้อยสามสิบวันนี้เจอกับเพชรชลาอีกรอบ จุด
จุดสาม
จุดสาม
ร้อยสามจุดสามร้อยจุดสาม
เอา เอาชลเพชรชลทาน เอาไปสามปอนด์เช้านี้
อืมจะดีแล้ว
เอา เอาไปสามปอนด์หนาวหนาวไปสามปอนด์ มาเสียบมันต้องเกินกันหน่อยได้ไม่เสียบมันไม่เกินหรอก ร้อยสามสิบสองจุด จุดสองเอาแล้วเกินเกิน
สอง นะ
แล้วเกินสองสองจุดสองเอาวิ่งไป เอารายงานตัว
ซิมอะไร
สีมาลัยร้อยสิบห้าเอาขึ้นเจอกับภูสิงห์วันนี้ครับนี่สีมาลัยครับเปลี่ยนชื่อใหม่นะฮะ ร้อยสิบ
สี่
อ่ะลดสบายสบายลดจุดสี่ เอาใครอีกพี่น้อย มาดูเจ้าฤทธิพันธ์
นิติพันธ์
วันนี้ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์วันนี้เจอกับรุ่งวิทยา
ร้อยสิบห้าจุดแปดแล้วหนึ่งจุดแปด
ไอ้ยาหนาวหนาวเลย <laughs> เอามาเลยนี่มาแล้ว นี่
บิ๊กบอส
บิ๊กบอสครับร้อยหกจุด
ระนองมวยไทย
ร้อยหกจุดห้านะ
ร้อยร้อยหกสิบ เก้าลบจุดสี่
ลดจุดสี่ ลดจุดสี่นะเอา มาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้นะฮะ คู่แรกนี่เป็นไอ้เจ้าบิ๊กบอสครับนี่ระนองมวยไทยนะฮะ ร้อยหกจุดห้ามาร้อยหกจุดเก้าลดจุดสี่ วันนี้เขาเจอกับ ยอดธนัญชัยครับหรือว่าเจ้าเขมรขาวสอจิตประเสริฐนี่นะฮะ มาร้อยหกจุดห้าครับพอดีเลย คู่ที่สองนี่เป็นเจ้าซุปเปอร์บอลนะฮะซุปเปอร์บอลครับ ซุปเปอร์บอลนี่สิทธิ์หนุ่มน้อยครับร้อยแปดมาร้อยเก้าจุดห้าลดหนึ่งจุดห้า วันนี้เขาเจอโคชิครับโคชิววันชัยนะร้อยแปดมาพอดีครับ ส่วนคู่รองนี่เป็นรุ่งวิทยาครับรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไซทองครับวันนี้ก็ร้อยสิบสาม ต่อให้ฤทธิพันธ์หนึ่งปอนด์ก็มาร้อยสิบสามจุดหก ส่วนฤทธิพันธ์นี่ ใช้สีเสื้อพันดักรัตนบุรี มาร้อยสิบห้าจุดแปดลดหนึ่งจุดแปดยังไม่ผ่าน แล้วก็คู่รองนี่เป็นคู่เอกเป็นเพชรชลทานครับกอดิศักดิ์ร้อยสามสิบมาร้อยสามสิบสองจุดสอง ลดสองจุดสองยังไม่ผ่าน เจอกับเพชรนิรันดร์ภาคที่สามเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามหรือว่าหนุ่มเดินสายนี่ครับมาร้อยสามสิบจุดสามลดจุดสามผ่านฉลุยนี่คือสี่คู่แรกนะครับสี่คู่แรกนี่ผ่านไปแค่คนสองคนนะผ่านไปไอ้แผนผ่านไปยอดธนัญชัยโคชิแล้วก็ เพชรนิรันดร์อ้าวมาดูทางเอฟพรายทีวีหน่อยสิงห์บุรีครับวันนี้สีเสื้อสสิประภายิมนะนี่ร้อยสิบเอ็ดมา ร้อยสิบจุดเจ็ด เขาเจอกับเพชรซีรีครับเพชรซีรีเกียรตินิเวศครับ มา ร้อยสิบเอ็ดจุดสอง ร้อยจุดสอง ผ่านแล้ว คู่ที่หกเพชรกาก้าครับเพชรกาก้าระนองมวยไทยครับร้อยยี่สิบหกมา ร้อยยี่สิบห้าจุดเก้า วันนี้ก็เจอกับซุปเปอร์บอลครับซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยครับมา ร้อยยี่สิบหก พอดีเลย ส่วนคู่ที่เจ็ดสีมาลัยครับสีมาลัย เพชรเจริญวิทย์น่าจะเปลี่ยนชื่อมาร้อยสิบห้ามา ร้อยสิบห้าจุดสี่ วันนี้ก็เจอภูสิงห์ครับ ภูสิงห์คลองสุดอานี่ขำอินนะหรือว่าคลองสวนบุรีสอร์ทคนเดียวกันนะมา ร้อยสิบสี่จุดเจ็ด แล้วก็คู่เอกช่วงที่สองครับเพชรไทยแลนด์ครับเพชรไทยแลนด์ก็ออกิจเกษมนะออกิจเกษมวันนี้ก็อยู่นอนวัดยิมนะฮะ ร้อยยี่สิบสี่มา ร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ เจอกับเดชชัยยาครับเดชชัยยามา ร้อยยี่สิบสี่จุดสาม นี่คือน้ำหนักเช้านี้นะฮะก็ทางมวยทีวีนี่ผ่านไปสามคนแล้วทางแอปพลายทีวีนี่ก็ผ่านไป ประมาณหกคนเลยนะนี่คือน้ำหนักล่าสุดตัวนี้เดี๋ยวนักมวยชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยผมมาไปตาชั่งอีกครั้งนึงครับสวัสดีครับ